และในคู่ที่แปดขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าถิ่นโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ และพวกเขาจะพบกับหนึ่งทีมทีมเดียวจากสุโขทัย โรงเรียนเมืองเฉลียง นะครับแล้วก็สุรเดชด้วงทองเบอร์สิบแปดนะครับจังหวะนี้ยิง ไม่ลงนะครับ อ่านะครับดูครับแม่แล้วก็ ให้มาเซนเตอร์ ก็บอลออก
ครับ แล้วจังหวะนี้ครับเมฆชูดไม่ลงครับยัง rebound ได้อยู่ ให้มาจังหวะนี้ก่อนโอ้โหสองแต้มติดๆครับให้ที่
เนี่ย
น้องฮาร์ด เล่นมาจังหวะนี้เมฆโอ้โห
โอ้นะฮะไม่น่าเชื่อนะครับยิงลงมาแล้วครับสองคะแนน แล้วพยายามจะสกรีนเล่นแล้วก็ข้ามบอลจังหวะนี้หลอกแล้วก็วางลงไปครับ สำหรับน้องดนชัดคริโอนิวนะ
เอ่อน้องกรโอนิวครับ
น้องเกิดไม่ทันหรือเปล่า <laughs> เราเกิดทันนะโอ้
โอ้โห
สองคะแนนลงไปอีกแล้วครับโอ้ย
โอ้ โอ้ สี่
แล้วแบบประมาณว่าใช้ความเร็วเข้าสู้เลยครับทางด้านของเมืองเฉลียง
ครับ เอาครับโดนเข้ามาจังหวะนี้แชทแป้นลงไป ไล่มาเป็นแปดต่อสิบครับโดครับไล่มาเป็นเก้าต่อสิบสองแล้วมาดูฮา
อ้า
ร์ดโอ้โห
ว โอ้โหไปกันใหญ่ครับสิบสี่ต่อเก้าครับจังหวะนี้
โอ้ เมฆ เมฆ เจอต้นกล้าขวางอยู่เมฆมาได้แล้วจังหวะนี้วางแล้วโอ้โหสวยๆครับ
เรียบร้อยครับอ่า
แม่ต้องบอกว่าช่วงท้ายครับมีโอกาสลองยิงสองแต้มแต่ว่าแม่น่าเสียดาย
แนะนำทีมแรกกันก่อนหนึ่งเดียวจากสุโขทัยโรงเรียน
การแข่งขันคู่ต่อไปครับเป็นการแข่งขันในสาย H ครับ
เมืองเฉลี
เมืองเฉลียงครับจะพบ
ยง และทีมคู่แข่งจากจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนลาดยาววิทยาคมปี โอ้น่ารักเชียร์
สี่ครับเริ่มต้นขึ้นครับ
เริ่มมาจังหวะนี้ jump shot ไปหนึ่งดอกแล้วก็ลงไปเลยครับแม่น้องพีท จะเปิดมาที่น้องเมฆ น้องเพื่อนวิ่งนำทางไปส่งมาจังหวะนี้ชูดเรียบร้อยครับ
อาบิ๊ก
น้องบิ๊กซี
ไล่มาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับขวามายังไงครับฮาร์ดจ่ายมาบิ๊กซี่อีกแล้วฮาร์ดยังได้อยู่ถอยมาเมฆมีพื้นที่ลงโลกสองคะแนนโอ้โห
เรียบร้อยครับ โอ้โห
rebound ได้มาที่ฮาร์ดฮาร์ดบุกเข้ามาจังหวะนี้เจอสองด่านแต่ก็เอาลงครับ
ข้ามบอลนี่สวยจริงๆครับ นี่สังเกตนะครับน้องบิ๊กซีออกมาพักนานแล้วนะครับเก็บเก็บไว้เล่นแมตช์หลัง นะ
จะลงเล่นก็ได้นะครับเพราะว่าน่าจะหมดเกมวันนี้แล้วครับสำหรับทางฝั่งเมืองเฉลียงนะ
เนาะสองสองนัดเนี่ย
เล่นอีกทีพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
พีพีโอ้โหโยกกลับไปกลับมาแล้วสองคะแนนลงกี่โมงครับ
<laughs> ยังครับยัง
ยังยังอยู่ ชุดเออ
น่าเอาแล้วครับ
ทักไม่ได้เลยนะพีพี
สมใจเขาแหละนะฮะ
โอ้โหทักไม่ได้นะครับสองคะแนนทีมนี้นี่